สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ เป็นแนวทางสรุป
ครับ
แต่งแต่ตามมาจนว่าวันหวยออกเนาะ
ครับผม
ค่ะ สรุปให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่มีเวลาเบิงเพิ่นอยากมาเบิงวันหวยออกค่ะ
ครับ
แล้ว เอฟ ซี เพิ่นว่าน้ำเชี่ยถ้าสรุปแบบนี้ อ่าถ่ายคลิปจัดเลขชนกันให้แน่ น้ำเชี่ยจัดให้เด้อค่ะ
ครับ
สิเน้นตารางเด้อค่ะ บนล่างก็เอามาอยู่ค่ะ สิเน้นตาราง
ครับเน้นหนักไปทางล่างกว่า
ค่ะ ค่ะน้ำเชี่ยก็เฮ็ดมาหลายงวดแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์ทุกท่านค่ะท่านผู้ชมที่ส่งให้น้ำเชี่ยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่ออกชื่อเสียง ส่งแนวทางตัวเลขให้ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอา ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เหมือนกับว่า สรุปวันหวยออกสรุปหรือว่า ทบทวนคลิปที่ปล่อยไป ที่ เอฟ ซี บ่เห็นแต่ต้นงวดก็ดี เห็นก็ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าน้ำเชี่ยถ้าเฮ็ดแบบนี้ สรุปเลขชนกันให้แน่ น้ำเชี่ยเฮ็ดให้เด้อค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งอยู่ในท้ายคลิปก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ เอาส่วนมากจะเน้นล่างเด้อค่ะ คลิปนี้ส่วนมากจะเน้นล่างกับบนล่างค่ะ บนล่างคัน เสี้ยนใดเพิ่นมีบนล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็จะไปไวๆอ่านแน่บ่อ่านแน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ พ่อจานายฝันแม่นเนาะเฒ่า
แม่น ฝันแม่นมากเลยครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ น้ำเชี่ยก็ลงให้แล้ว อันนี้เพิ่นฝัน ฝันจะต่องวดพุ่นนะคะท่านผู้ชม ฝันเพิ่นรถเพิ่นขนเขาเมดขึ้นค่ะ เลขเพิ่นอาจจะเข้าอยู่ชุดใดชุดหนึ่ง
แม่น
ให้ เอฟ ซี กอติดไว้ค่ะ อันนี้ไปส้นกับสายด่วนอยู่ที่เถาสองสี่ นี่ค่ะ นี่เด้เห็นบ่
อืมสองสี่
อืม สองสี่ อันนี้เลขฝันน้ำเชี่ยตะตองวดผุนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ไป เสี่ยงจิงซี่ก็ได้หนึ่งเก้า
แม่น
ฝันเห็น คุณบุ๋มปเนตปนัดดากะพ่อสอเกิดเพิ่นบ่เฒ่า
แม่นสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ฝัน ไปเฮียนแม่ยายออกลูกแฝดเนาะ
แม่นตั้งแต่ต่องวดด้วยกันมารอต่องวดเลย
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ว่างออกสองสองนะ
แอดวันชัยหลักสิบล่างศูนย์หนึ่งสามสี่ค่ะเดินดีนะคะ อาจารย์พีกับแอดวีค่ะท่านผู้ชม หนึ่งหกอีกแล้ว เอาฝ่าวฝ่าวเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะอาจารย์พีค่ะชุดตัดบนล่างค่ะ
เขาดีด้วยครับผมนี่
แมนค่ะ นี่ชุดเต็มเพิ่นค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันเพิ่นออกผู้เดียวด้วยเจ้า
แปดเจ็ด
อืม นี่ค่ะชุดเต็ม แม่เลขล็อกแม่เลขล็อกนี่ บนนะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมีรางพร้อม
ครับ
ค่ะงวดนี้เป็นงวดแรกที่ให้ค่ะ
เป็นไหล่างเป็นงวดแรกเนาะ
ค่ะ แอดธงแอดธงนี่วิ่งเข้าดีนะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งให้วิ่งหนึ่งค่ะล่าง แอดกลมเกตนี่ค่ะท่านผู้ชม บนล่างหกคู่เนาะ
ครับ
ติดหกหนึ่งค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรี ค่ะชุดพิเศษ
ล่าง
ล่าง ชุดคำนวณ ล่าง หนึ่งแปดหนึ่งเก้ามาแล้วหกเก้าก็หลายสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขตัวเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ พ่อบุรีรัมย์เลขติดล่างห้าหกเจ็ดเดินดีนะค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย ต้องติดเนาะ
อืม ถูกแล้วไม่ต้องถามหานี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นร่วมอยู่ในนี้เลย ค่ะ สี่เจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งเขาน้ำเสียเนาะ
แม่น
เขาหลายท่านพร้อมค่ะท่านผู้ชม คนบ้านเองนี่ค่ะ เลขไม่น่าลงทุนค่ะท่านผู้ชมนี่ เอาหกเก่าบ่ได้แล้วเท่า
ล่างบ่ได้แล้ว
อืม คนบ้านเองโค้งสุดท้ายศูนย์หกเม็ดเดียวค่ะ พ่อจานายค่ะเลขสูตรคำนวณพอเนาะ
ครับ
ค่ะ เก้าหนึ่งนี่หลายเก้าศูนย์กับแปดหนึ่ง นี่ค่ะ
หนึ่งสอง
เลขเพื่อนหลังสวนค่ะท่านผู้ชม มักหนึ่ง ค่ะ พ่อจานาย โค้งสุดท้ายศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง เบิ่นหลายอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม เลขล็อกล่างมาดูกันงวดนี้จะเข้าไหมค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมศูนย์กับสองเนาะ
ครับ
ติดศูนย์หก สำนักนี้เอาไปวิ่นกันกับ อ่า อันนี้ก้อยใจล่ะค่ะ ไปฝันเนาะ
แม่น
นี่ค่ะ
พอน่ายก็ได้
พอได้ค่ะ งวดว่าหันเขาที่เถาเก้าแปด
แม่น
อันนี้ไปพากันไปทำบุญอยู่คำชะโนดนะคะท่านผู้ชม โอ้
ไปแล้ว
ข้ามโค้ง
แม่น
เจ็ดเก้าพากันเห็น เห็นสองก็มาเชียร์หลายๆอาจารย์มีแต่เจ็ดเก่าเนาะ
แม่น
วันพระใหญ่พากันไปทำบุญค่ะท่านผู้ชมนี่
โอ้อย่าลืมเบิ่งเด้อครับผมนี่
อืม
ตั้งแต่ลอยกระทงพุ่นน่ะ
นี่ไปอีกแล้วนี่
ครับ
ข้ามโค้งค่ะท่านผู้ชม เอ้า ว่ามันสามตัวเลยบ่
สามตัวมีเพิ่นคอมเมนต์อยู่แต่ว่ามันก็โดนเนาะกลับมาสามตัวจนได้
โอ้ โอ้
เอาเลขหลาน
เลขล้านค่ะท่านผู้ชม หนึ่งห้าศูนย์ เอาบาทนี่ สุดท้าย ก็อาจจะมีตัวอื่นส่วนกันแต่ว่า คัดมาเอาตัวที่เจ้าของมักพร้อม เลขอาจารย์หลายๆท่านลางชนกันก็คือหนึ่งหกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งหกคู่ค่ะท่านผู้ชมไปกับ นี่คือถ่ายคลิปคือสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ สรุป ท้ายคลิป หกคู่
หกคู่นะครับผม
ค่ะแต่ว่าก็จะมีชนกันอีกอยู่ค่ะแต่ว่าค่ะแต่เอามามันก็จะหลาย
แม่น
ค่ะเอาหกคู่เทิงเอาที่ว่าเจ้าของมักพร้อมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่น
เหรียญนี่นี่แหละเนาะ
แต่ว่าเฮาก็บอกเพิ่นบ่ได้เด้เที่ยวเพิ่นบ่มักนำเฮาเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาคลิปต่อไป น้ำเชี่ยจะนำเสนอสองคู่ค่ะ แม่ร้อยเอ็ดคัดมาให้เท่า
แม่ร้อยเอ็ดครับผม
ค่ะ
เลขเด่นเดินดีได้อครับพี่น้อง
แม่นว่าหันเพิ่นก็เข้าแปดเก้า
ครับ
ค่ะเพิ่นจะให้น้ำเชี่ยสองคู่เพิ่นว่า คลิปต่อไป
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะให้ ผู้เพิ่นมักสวยมักงามเนาะ
แม่นครับ
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นสนใจก็ให้ทักไลน์มาที่เบอร์เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะ
ครับผม เป็นอ่าเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น ไอดี
ค่ะ
ไลน์ครับผม ครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
ค่ะ
ครับ ว่าโทรมาสอบถามก็ได้ครับผม ครับจะได้ยินเสียงน้ำเชียร์หรือเก่ามาเชียร์รับสายได้อครับผม
ค่ะ เอ่อ น้ำเชี่ยมีเรื่องสิแจ้งให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่น มักสวยมักงามถ่ายคลิป
ครับ
เอ่อ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่ง ที่น้ำเชี่ยจะเปิดครีม ตัวใหม่ค่ะ
แม่น ครับ
เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นถามมาว่า น้ำเชียขายสบู่แล้วก็ เซรั่มแล้วก็มีครีมทาบ่เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะมีครีมทาบ่ ตอนแรกน้ำเชียก็ บ่ทันได้ได้มาค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า บริษัทเพิ่นส่งให้ทดลองก่อน
ครับ
ค่ะ จั่งใดน้ำเชียกับเกามาเชียก็ต้องไปทดลองก่อนค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ ตอนแรกก็พากันใส่แค่นี้ค่ะท่านผู้ชมกับแป้งตลับเนาะ
ครับ
นี่ ค่ะกับแป้งตลับนี่ค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา อ่าใสออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ไม่หมองคล้ำครับผม
ค่ะ ไม่หมองคล้ำแล้วก็เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาชุ่มชื่น
ถูกต้องครับ
แล้วก็บ่เหี่ยวบ่แห้งค่ะเต่งตึงค่ะท่านผู้ชมเลี่ยงฝ้าเลี่ยงกะนี่ต้องใช้เวลาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
ต้องใช้เวลาเดี๋ยวมันก็จางออกไปค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่แม่นว่าเราจะใช้ประมาณเดือนสองเดือนจะหายออกไป ค่ะเพราะว่ามันอยู่กับเราโดนค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าฝ้านี่ ออกเนาะเฒ่า
ดีแม่นจางออกไปเลยครับผม
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ว่าหน้าเฮา หมองคล้ำบ่สดบ่ใสล่ะครับพี่น้องเนาะครับใช้ได้ผลมากเลย
ค่ะ หน้ามองคล้ำเนาะเฒ่า
แม่นดีขึ้นเลย
แล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นว่ามีกะมีฝ้าจั่งซี้
ครับ
หน้าเพิ่นคล้ำ แนะนำให้ใช้เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
แม่น
ค่ะ เอาบาดนี้ เอ่อเพิ่นส่งให้น้ำเชียใช้แต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ให้มาขายเนาะค่ะ
แม่น
เพิ่นส่งให้น้ำเชียใช้ สองเดือนกว่าๆแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ นี่น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ไปทดลองค่ะ
ครับ
ใส่ยามคืนอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชม
เป็นไนท์ครีม
ค่ะ ในครีมบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ เป็นครีมขมิ้นค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ขมิ้น
นี่ก็ใส่มาสองเดือนแล้วนะครับผมนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำเชียแกะให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ฝ้ากระ สิวค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะรักษาฝ้ารักษากระรักษาสิวค่ะ เอ่อตอนแรก ล้างสบู่ก่อนแล้วก็เช็ดให้หน้าแห้งต่อด้วย เซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่ม พอ เอ่อทาเซรั่มแล้ว ทาตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
แม่น
ค่ะ
ก่อนนอนครับผมนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม จะเป็นขวดจังซี่ค่ะ ก่อนนอนเนาะ
แม่น
ครีมยามกลางคืนค่ะเป็นครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ จะเป็นจังซี่ค่ะ
ก็มาเสียใส่ทุกคืนนะครับผม ครับ ใส่ทุกคืน
น้ำเชื่องใส่ค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
หน้าใสเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทาบางๆค่ะทาบางๆคือจัง อ่า
เซรั่ม
เซรั่มมันจะหมด
แม่น ครับ <laughs>
นี่ค่ะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
อ่านุ่มค่ะ กะฝ้า กะฝ้าก็จะจางออกค่ะท่านผู้ชม สองเดือนแล้วที่น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียทดลองมาค่ะ
แม่นใช่ดีจริงได้อครับผมครับ
ค่ะ
เอาสำหรับที่เพิ่นถามมาเนาะครับผม
ค่ะ
มีครีมแล้วเด้อครับผม
ค่ะ
น้ำเชียร์มีครีมแล้วก็คือครีมขมิ้นไนท์เดย์ครับผมก่อนนอน
นี่ค่ะท่านผู้ชมกล่องค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
ครับ
ค่ะ เอ่อ ครบชุดเพิ่นนะค่ะท่านผู้ชมนี่ ครบชุดเลยนี่
แมนครบชุดเลยครับ
นี่ นี่ ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมป๊าดน้ำเชี่ยขายมา
โอ้
เกือบปีแล้วดิค่ะ
แมน
เพิ่นเพิ่นยังบ่ให้เลยค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ ราคาบ่แพงคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไม่แพงหลักร้อยเหมือนกันค่ะ ของเพิ่นจะมีสบู่เซรั่มหน้าค่ะท่านผู้ชมแล้วก็
ครีมขมิ้นไนท์เดย์ครับผม
ค่ะ ทาตอนกลางคืนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สามอย่างนี้ใส่ดีค่ะ
แมน
อันนี้เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยว
ครับ
อันนี้เฮ็ดให้หน้าเฮาเอ่อ
ลดรอยเนาะ
ค่ะ
ครับชุ่มชื่นพร้อมคือกันแหละครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมหน้านุ่มค่ะ
แมน
กะฝ้าจางเด้อค่ะ
ครับ
สิวกะ สิวกะแบบว่า เอ่อ
แมน
รักษาสิวค่ะท่านผู้ชม
รักษาสิวนำเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
เอา
เอาจังใดก็ลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้องสำหรับสามเซตนี้ครับพี่น้องเนาะครับสามตัวนี้ครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ เอามาให้ เอฟ ซี แล้วค่ะ ผู้เพิ่นถามหา
ครับ
ทาเฉพาะตอนกลางคืนนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับ
แม่น
ที่ เอฟ ซี เพิ่นสั่งตลอดค่ะ แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม ราคาหลักร้อยแล้วก็เอ่อบ่เหนียว
แม่น
ค่ะ ไม่ตกล่องพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มบำรุงผิวนะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นท่าผิวกายเฮาเด้อครับผมเป็นน้ำหอมในตัวครับ
ค่ะ อย่าลืมนะค่ะท่านผู้ชมนี่ใส่ดีค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียทดลองมาแล้วค่ะ
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ